เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกินความ นับหนึ่งถึงฝัน
สวัสดีครับ ผมอเนกคล้ายเพ็งอายุ สามสิบสาม ปี ผมอยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆอ่าจะวันนี้จะมาขอสูตรอาหารจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นสูตรราดหน้าครับ เดี๋ยวเจออาจารย์กันดีกว่าครับ
คุณอเนกเป็นคนจังหวัดอะไร
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์เหรอเออแล้วทำไมถึงคิดจะเปิดร้านอาหารตามสั่งล่ะ
ครับผม อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองรักในการทำอาหารครับ
อืม
ก็เลยเลือกทางนี้
เหรอแล้วทำไมต้องเป็นเมนูตามสั่ง
อ่า ลูกค้าจะได้เลือกหลาย ๆ อย่างนะฮะไม่จำเจ
ตามใจคนกินว่างั้นเถอะอุ้ยตายก็ดีเหมือนกันนะเอาละเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าจะเปิดอาหารตามสั่งนะ
ใช่ครับ ครับผม
ลูกค้าจะจู้จี้ข้าวผัดไม่ใส่พริกไทยไม่ใส่ผงชูรส
ใช่ครับ ฮะ
ไม่คะน้าเอาหมูเยอะๆอะไร
เมื่อรู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้ว คุณ X ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเดินหน้าทำตามความฝันเพื่อฝึกประสบการณ์และความชำนาญ เกี่ยวกับการทำอาหารและการขายค่ะ ซึ่งเมนูที่คุณ X จะได้เรียนรู้และฝึกทำในวันนี้ นั่นก็คือเมนูราดหน้าต้มยำค่ะ คุณ X จะสามารถลงมือทำราดหน้าต้มยำให้ออกมาอร่อย และน่ารับประทานหรือเปล่านั้น ไปดูคุณ X ลงมือทำเมนูราดหน้าต้มยำพร้อมกันเลยค่ะ
ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่ก้าวต่อไป ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไปจะไปจะไป เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกินความ นับหนึ่งถึงฝัน
เมื่อเข้าใจถึงขั้นตอนของการทำราดหน้าต้มยำตามที่อาจารย์สอนแล้ว คุณ X ก็ลงมือยีเส้นใหญ่และเตรียมเครื่องต้มยำต่างๆไว้ค่ะ โดยการนำข่ามาหั่น หั่นตะไคร้ค่ะ และหั่นรากผักชีค่ะ จากนั้นนำใบมะกรูดมาฉีก ซอยพริกชี้ฟ้า และแกะเปลือกกุ้งสด บั้งกลางหลังกุ้งไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วคุณ X ก็เริ่มทำราดหน้าต้มยำค่ะ โดยการใส่น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีลงในกระทะตั้งไฟจนร้อนนะคะ นำเส้นใหญ่ลงทอดจนสุกกรอบ ตักขึ้นใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นรินน้ำมันออก แล้วก็ใส่น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีลงในกระทะ ตั้งไฟพอร้อนอีกครั้ง ใส่กระเทียมและพริกขี้หนูลงผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำซุปไก่ลงต้มจนกระทั่งเดือดค่ะ จากนั้นใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ ใส่รากผักชี ใบมะกรูด ตะไคร้ และข่า จากนั้นใส่กุ้ง เนื้อปลา และปลาหมึกลงไปนะคะ ตามด้วยเห็ดฟางและน้ำพริกเผา คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จนน้ำพริกเผาละลายนะคะ ปรุงรสชาติให้ตรงกับสูตรและเคล็ดลับตามที่อาจารย์ได้แนะนำไว้ค่ะ โดยการใส่น้ำตาลทราย ซอสเห็ดหอม และซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นละลายแป้งมันกับน้ำ โดยค่อยๆใส่แป้งมันละลายน้ำลงไปนะคะ ระหว่างที่ใส่แป้งมันละลายน้ำลงไปนั้นให้คนตลอดเวลาค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งมันเกาะตัวนั่นเอง เมื่อแป้งมันละลายแล้วใส่นมข้นจืดตามลงไปค่ะ เพิ่มรสเปรี้ยวแบบจัดจ้านด้วยน้ำมะนาว คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี นำลงจากเตา ตักน้ำราดหน้าต้มยำใส่ชามสำหรับเสิร์ฟ วางเส้นใหญ่ทอดกรอบที่ทอดเตรียมไว้ลงไปค่ะ ตกแต่งให้น่ารับประทานด้วยผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูราดหน้าต้มยำ เพียงเท่านี้ก็พร้อมสำหรับนำไปขายได้แล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่เรื่องของรสชาติความอร่อยจะเป็นยังไงนั้น คงต้องให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่วยชิมแล้วล่ะค่ะ
อาจารย์เสร็จแล้วครับ
อเนก ฉันได้กลิ่น
ได้ครับ
มันหอมมากเลย นี่หยิบช้อนนี่กำลังจะกินเองเหรอ
กะว่าจะเตรียมให้อาจารย์ชิมครับ
เอาเหรอแหม เขาบอกว่าลูกศิษย์เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองพอทำอะไรเสร็จปุ๊บก็เรียกครูบาอาจารย์ชิมก่อน
ครับ
มันถือว่าเป็นจานที่เป็นมงคลอเนกนี่รู้ไปหมดเลยนะ เตรียมให้ครูบาอาจารย์อุยตายนี่ ทอดเส้นได้กรอบมากตายเสียงยังกำลังคากระเบื้องเนี่ย ตายดูสิกรอบแกรบเชียว ตายถูกใจฉันมากเลย ตายทอดเส้นได้กรอบอย่างนี้ผ่านเลยนะถือว่าสอบผ่านเลย
กรอบมากเลยใช่ไหมครับ
กรอบมากฉันขอชิมก่อน
เป็นไงครับอาจารย์อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวค่ะ อือหือกรอบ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 อยู่นะผมว่า
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม